อืม อย่าเลย คุณยั่วๆจ้ะ <laughs> สบายดี มื้อนี้พบกับ Aning Philaning มื้อนี้หนิงสิพาทุกคนมาซอกกินตำยำแซ่บๆ แต่ตอนนี้ตำแต่แต่ตอนนี้ยำได้แล้วเนาะ นี่หน้าตามันก็สิเป็นแบบ โอ้ my god น้ำลายไหลแบบ ลองสีเบิ่งว่าเป็นแนวใดเนาะ นี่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  อืม นี่หนิงสิกินให้เบิ่งเด้อแบบยั่วๆจ้า อืม เอาใส่บ่ค่ะ มันมีหมูกรอบเขาก็ผักใส่ อืม แซ่บ แซ่บแฮง ใช่ไม่พูดบ่ค่ะหรอก ใช่ไม่พูดอีแม่ให้มานี่คืออืม บ่เกรงใจฮ้านเพิ่นดอก ส่วนใจ อืม แซ่บอีหลี ตีนไก่ อืม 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 นี่จ้ะ อืม ผักใช่ อืม รสชาติแบบ แซ่บ เป็นส้มๆหวานๆแบบ นัวๆในโจ๊กอะนะ แซ่บแฮง ลองสิกินกุ้งเบิ่ง กุ้งสดเด้อนี่ มันสดอีหลีอืม อืม อืม แซ่บแฮง คือตอนนี้ แซ่บแฮงแล้วก็เผ็ด มึงแต่ปาก กินต่อจ้ะ อืม แม่นปลาหมึก แซ่บพอแล้ว แซ่บ ແຊບອີ່ຫຼີ. ຄຳໃຫຍ່ໆເບິ່ງ ເອີ ເມື່อกี้นี้เนาะ นิ่งว่าตัวนี้ <laughs> เป็นกุ้งที่แท้ มันเป็นปูเนาะ ปูสดๆเลย กินต่อเลยจ้ะ อืม ไม่ได้สั่ง แซ่บแฮง อืม อืม อย่าเลย อืม แซ่บแห้งเลยอ่ะ อืม มันแบบ อุ้ย ไข่แดงชุมเจ้า อ่า ไข่อันแช่น้ำปลา อืม แซ่บ เฮ้ยอยากกินน้ำแต่นะไม่กินหรอก กุ้งยั่วๆจ้ะ อืม ผักครับ ต้องกินผัก ใส่ผักหอม อืม อืม กุ้งเยอะ แบบ ตอนเน้นๆอ่ะ ค่ะ ปากก็เป็นแล้วตัวนี้ อืม เพลงบ่เข้าลิขสิทธิ์บ่วะ อืม แซ่บแฮง คือโต๊ะข้างๆเขาเจ้ามา บ่สนใจเขากินก็พอแซ่บ อืม
A few moments later.
เผ็ดแฮงแต่แซ่บอืมหอยแครงกินให้แซ่บวิธีกินให้แซ่บคือกินอย่าห่วงงาม ถ้างาม คือบ่แซ่บ คนสิงามเฮ็ดแนวใดก็งาม นั่งก็งาม หายใจก็งาม ก็คือคนสิฮักเฮ็ดแนวใดก็ฮัก คนเขาบ่ฮักเฮ็ดแนวใดเขาก็บ่ฮักดอกซั่นเด้ยดราม่าอีกละอีหนิงเอ้ยอื้อคือว่าโต๊ะข้างๆเนาะเขาเจ้าเหลียวเบิ่งหน้าแล้วเขาเจ้าหัวขวัญ <laughs> บ่มีอยากอายเลยบ่สนใจเนาะคันอายเราก็บ่ได้กินอืมอืมอืมคือแบบเนี่ยบ่ต้องใส่บ่วงเนาะนี่นะนิ่งประยุกต์เลย <laughs> เฮ้น้ำซุปนี่มันแซ่บแฮงนี่อืมอยากกินวะ
บ่
บ่อยากอ่ะ
บ่ บ่อยากแล้ว
<laughs> บ่ได้สนเด้อืมตอนนี้คือขี้มูกนั่นๆๆๆๆมึงแม่เฮาออกนะลักกินพร้อมคือตอนนี้คือขี้มูกกะย้อย คือแบบมันสิแซ่บหรือมันสิทุเรศดี ขออภัยค่ะเขาจะสิไล่ออกฮ้านกันตอนนี้แหละเผ็ดเฮ้ยยังบ่หมดเด้อยังบ่หมดเด้อจ้าลุยต่อ เพราะว่าบ่มีไผกินนำเฮาละ สภาพทั้งขี้มูกทั้งน้ำลายน้ำตาอืมน้ำเอาไปเลย thank you โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่งจีกันอีกแล้วแหละ
มันยากนะ
จีกันอีกแล้ว ทำไมดู
แล้วตอนนี้ก็คือหมดแล้วเนาะ เหลือแต่น้ำเนาะ สิกินต่อก็บ่ไหวอีตุ่นกระเพาะ คลิปนี้ก็ถือว่าจบแล้ว หลังจาก เมื่อใครได้เบิ่งคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามหนิ่งแน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้หนิ่งเฮ็ดคลิปหน้าเพราะว่านี่เป็นคลิปแรกก็บ่ฮู้ว่ามันสิออกมาดีส่ำใดและแม่นไผ อยากให้หนิ่งเฮ็ดคลิปหยังไปกินหยังหรือว่าเฮ็ดคลิปคลิปเกี่ยวกับอันใดเนาะช่วยแนะนำหนิ่งแหน่เด้ออยู่ในใต้คลิปนี้เลยเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ให้หนิ่งแหน่เด้อโอเคบ๊ายบายไปก่อนเด้อไปซื้อยากระเพาะซั่นดอก <laughs> บ๊ายบาย